ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับน้ำมนต์ค่ะ ค่ะน้ำมนต์นี่เพิ่นฝันเห็นพญานาคเพิ่นว่าเนาะค่ะ มันเหมือนเพิ่นสิไปในวัดเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ย่างเข้าไปทำพญานาคค่ะ ค่ะ เขาก็บอกว่าให้ไปอาบน้ำอมฤตเพิ่นว่าเนาะค่ะ เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ น้ำมนต์เพิ่นก็ได้ไปอาบค่ะท่านผู้ชม ความฝันของน้ำมนต์สิเป็นจังใดก็เป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะเราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้ำมนต์พร้อมๆกันเนาะค่ะ
ครับสวัสดีค่ะน้ำมนต์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะน้ำมุนค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาหาน้ำมนต์เนาะค่ะ มาติดตามตัวเลขความฝันค่ะท่านผู้ชม ได้ยินมาว่าน้ำมนต์นี่เพิ่นฝันเห็นพญานาคเมื่อคืนนี่ค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวสิเป็นจังไดก็ให้น้ำมนต์เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ ฝันว่าจังไดคะน้ำมนต์
โอ้ยฝันว่าจักย่างไปไสย่างไปล่ะมันเป็นย่างไปล่ะไป คือเป็นในถ้ำนี่แหมในถ้ำอันนี้ถ้ำย่างลงไปล่ะ
ค่ะ
มีพญานาค ประตูโค้งลงไปเป็นพญานาคเพิ่นบอกว่า
อืม
มามาโตน่ะมาอาบน้ำอมฤตซะนางเพิ่นว่า
ค่ะ
เอ้ามานำกันน่ะสามคน แต่พญานาคนั่นเว้าเอิ้นเอิ้นผู้เดียว
พญานาคปากเป็นพร้อม
แม่นบอกว่าอันนางนางมามาตัวมันอาบน้ำอมฤตซะว่าซั่น
ค่ะ
ใส่คาค่ายน้ำเด้อเพิ่นว่า ใส่ขันไว้น้ำเด้อเพิ่นว่า
อืม
ขันจักบาทแล้วหลวงพ่อแสนหนึ่งเพิ่นว่า อุ้ย
โอ้
แสนหนึ่งเนาะมันเป็นจักบาทละบาทนี่
เพิ่นว่าแสนหนึ่ง
แม่นเพิ่นว่าแสนหนึ่งหนูก็เลยถามว่าโอ้ยหนูบ่มีพอแสนดอก มันบ่แม่นแสนเงิน แสนข้าวแสนน้ำมึงมีเท่าใดมึงก็ใส่เท่านั้นเพิ่นว่า
โอ้
แสนเขาแสนน้ำ
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
วันในความฝันน้ำมนต์ใส่จักบาทค่ะ
ห้วยบัดนี้เพิ่นก็บอกว่าซั่นมึงก็ใส่ท่ออายุมึงเด้ออายุมึงนั่นขึ้นลงเอา
อืม ค่ะ
เพิ่นบอกอายุ
ค่ะ
ก็เลยผู้ขาก็เลยว่าสิใส่สี่สองสี่สามนี่แหล้วสี่สิบสองบาทสี่สิบสามบาท
เพราะว่า อะอายุก็สี่สิบสองสี่สิบสาม
แม่นจ้ะ
วันนี้พญานาคโตสีใดน้ำมนต์
โอ้ยสีดำคลือตัวบักใหญ่สองข้างทาง หางเพิ่นนี่อ้อมทั้งหลัง แต่หัวน่ะสองหัวมาอยู่จั่งซี้หัวเพิ่นน่ะสองหัว
พญานาคสองเศียร
แม่น
โตสีดำ
ตัวสีดำ
เว้าได้
เว้าได้เว้าได้คือคือคนเว้าคือ
คือเข้าคุยกันนี่แม่นบ่
แม่นเพิ่นเว้าคือคุยกัน
ค่ะ
อันคนมานำกันนั่นสองคนน่ะ เพิ่นว่าโตบ่ทันใส่ค่ายโตเขามาอาบน้ำอมฤตบ่ได้เพิ่นว่าจั่งซี้แม่หญิงนั่นอีกสองคน
ผู้ใดล่ะน้ำมนต์
จักแม่นผู้ใดบ่รู้ไปนำแม่หญิงนี่ซ่าน้ำมนต์เนาะแม่หญิงก็สี่
ค่ะ
เพิ่นตัดออกสอง มักสี่สองหั้นแหล้วแฮะ
ไปนำกันก็สามคือเก่า
แม่น สี่สองสี่สาม
จำอายุน้ำมนต์
แม่น ส่ำอายุน้ำมนต์เลย
บัดนี้นี่ถ้าฝันเห็นพญานาคนี่เคยฝันจักเทื่อบ่น้ำมนต์
โอ้ย นี่ล่ะกำลังฝันครั้งแรกในชีวิตฝันเห็นพญานาคฝันว่าได้ต้องลงไปถ้ำพญานาคเลย
เขาไปนี่ทำเพื่อนพุ่น
แม่นเข้าไปในถ้ำเลยบ่เคยเข้าไปจักเทื่อมื้อคืนนี่สร้างได้เข้าไป
แต่ว่าพญานาคกับพญาคสีดำบ่ค่ะน้ำมัน
พญานาคสีดำแล้วก็เว้าเป็นพร้อมเว้าได้พญานาคเว้าได้
อ๋อค่ะ ค่ะ เพิ่นมีจักโตก็
มีอยู่สองโตวพญานาคนะ
ค่ะ
สองโตวบัดเบิ่งจั่งหนึ่งก็คือจั่งโตเดียว แต่ว่ามีหัวสองหัวจั่งซี้
อืม ค่ะ
หัวสองหัว
ขับไข่ขับข่า
แม่น
เบิ่งจังหนึ่งตัวหนึ่ง
แม่น คือจั่งโตเพิ่นตวัดมาแต่หัวเพิ่นมาขึ้นจั่งซี้สองหัวอยู่จั่งซี้
เฮี้ยงกัน
เรียงกันเลย
อ๋อค่ะ ใน
เป็น
ในความฝันน้ำมนต์ไปหยังจังไดไปพ้อพญานาค
จัก จักฝันว่าไปไสเขาเจ้าชวนว่าไป ไป อั่น ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเถาะว่าซั้น ไปผัดลงไปถ้ำพญานาค เพิ่นละเอิ้นไปอาบน้ำอมฤตบัดนี้
อืม
น้ำ
ก็เลยได้อาบอยู่ผู้
ค่ะ
น้ำอมฤตนี่ก็คือน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะ
เดียว แม่นจ้ะ
ค่ะ
มีน้ำอบน้ำหอมมีดอกไม้ลอยเต็มขันนั้นได้อาบอยู่ผู้เดียว
เออเนาะ
คนหลายบ่นะมุน
คนน่ะมีหลายโพด แต่เพิ่นน่ะเอิ้นเข้าไปอยู่ผู้เดียว
เพิ่นเอิ้นน้ำมุนเข้าไป
จ้ะ
แต่ว่า
สองคน
แต่ว่าเพิ่นให้ใส่ค่ายพร้อม
แม่น ค่ายแสนหนึ่ง
ค่ายแสนหนึ่ง
อืมค่ะแสนหนึ่งแต่
แม่นจ้ะ
บ้าน
ว่าหันเป็นแสนเขาเพิ่นว่าบ่
นะน้ำมุนก็ตกใจเนาะว่า
แม่นจ้ะ ตกใจแหล้ว
บ่มีเงินเป็นแสน
น้ำมนต์ จ้า น้ำมนต์ก็เลยว่า โอ๊ยบ่มีเงินเป็นแสนดอกค่ะแม่ ก็ใส่ตามอายุมึงติล่ะ ก็เลยสิใส่ตามอายุเจ้าของนั่นล่ะค่ะ
บัดนี้ถ้าให้น้ำมนต์ตีตัวเลขว่าฝันเห็นพญานาคนี่น้ำมนต์สิตีตัวใดคะ
โอ้ย พญานาคเนาะบ่เคยเห็น ตามจริงแต่ แต่ตอนนั้นถ้าว่าฝันเห็นงู งูก็สาม งูกับพญานาคก็สิบ่เดียวกันบ่ สามสี่สอง สามห้าสองซั้นบ่
สามสี่สองสามห้าสอง
แม่น หัวก็ห้าเดะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นว่าแสนเขาเนาะแต่โบราณโบราณสิบสองกิโลจังเป็นแสนหนึ่ง
จ้ะ อืม
แต่พอแต่แม่เนาะเพิ่นสั่งเขากันขาย
จ้ะจ้ะ จ้ะ
สิบสองโลเพิ่นเอิ่นแสนหนึ่ง
อืม
แต่บ่บ่คือสิ่งของเฮาเนาะสิ่งเฮาสั่งอันนั้นสั่งนี่ก็เป็น10ขีดเป็นโลเนาะ
เพิ่นใส่สิ่งหางสิ่งหางแต่พอแต่แม่
แม่นค่ะ แต่พอแต่แม่เพิ่น12กิโลเป็นแสนหนึ่ง
แม่น ก็ตามเขาตามเพิ่นว่าแสนก็ใส่หนึ่งสองไปนำ
กันไว้เนาะน้ำมนต์
ค่ะ
กันไว้จ้ะ
เนาะ
ค่ะ เป็นตัวกันเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าที่แน่ๆนั่นคือสามสี่สอง
จ้ะ
สามห้าสอง
จ้ะ
อายุน้ำมนต์นั่นสี่สิบสองอย่างสี่สิบสามปีเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ จ้ะ
สิบสองกิโลนี่มันก็สิเข้ากับเพิ่นเป็นร้อยยี่สิบกิโลจังซี่เนาะเป็นแสนหนึ่งเนาะ
แม่นแม่น
จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมท่านใดเคยฝันเห็นพญานาคแล้วแปลตัวเลขเป็นตัวใดก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะ ส่วนตัวน้ำมนต์กำลังเคยฝันเห็นเนาะน้ำมนต์เนาะก็เลยตีบ่ได้ว่าพญานาคนี่สิเป็นตัวใดก็เลยว่า
จ้ะ
เห็นหัวเพิ่นสองหัวก็เลยตีเป็นห้าสอง
จ้ะ
ค่ะ
เรื่องราวความฝันของน้ำมุนมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่จ้ะ รู้เมื่อขึ้นมาว่าแม่น อั่น อีหลีแล้วเป็นความฝันหยังวะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮาเอาไปเป็นแนวทางเนาะน้ำมุนเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของน้ำมนต์เนาะค่ะ ค่ะน้ำมนต์นี่เพิ่นฝันเห็นพญานาคเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นได้ลงไปทำพญานาคค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็เห็นพญานาคสองเศียร เป็นตัวสีดำๆเพิ่นว่าเนาะค่ะ ตัวเลขแนวทางเพิ่นให้มาเนาะค่ะกับตัวเลขของเพิ่นก็สามสี่สองสามห้าสองสี่สองสี่สามค่ะ วันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคหมานหมานดำดำรวยๆแห้งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของน้ำมนต์ค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้ข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ